อ่ะอย่างที่เห็นครับผมว่าวันนี้เราจะมาเปิด Cartethyia กันนะ
อืม
patch นี้จะเป็น Cartethyia กับ Lupa ใช่ไหม Lupa มาครึ่งหลัง เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องกาชาก่อนดีกว่าว่าเลือกตัวไหนดีระหว่าง
ใช่ใช่ ถูกต้อง
Cartethyia กับ Lupa อ่าส่วนตัวนะถ้าให้เลือกถ้าแบบว่าผมให้เลือก Cartethyia เพราะว่าการจัดทีมมันเอื้อกว่า เพราะว่าโลเวอร์ธาตุลมคือมันแจกฟรีอยู่แล้วขอแค่เล่นเนื้อเรื่อง แต่กับการ Lupa รู้สึกว่าถ้าจะให้เก่งต้องเป็นทีมไฟล้วน และถ้าใจดีก็ต้องเป็นฉางลี่และแบนซึ่ง ไอ ดี อย่างผมไม่มีฉางลี่หรือแบนเลย แต่ ไอ ดี ไอแมวมันมีนะ เคยเคยทำคลิปเปิดไปแล้วนะ
ไร
ก็ตามไปดูได้นะ ถ้าถ้าเป็น ไอ ดี ประมาณเนี้ยมีฉางลี่หรือแบนเนี่ยจะแนะนำกว่า แต่ว่าของผมมันมันไม่มีไง
ผมผมผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแบนค์มันมันเข้าตั้งแต่เมื่อไหร่
เนี่ย ไอ ดี ผมตัวไฟมีซีเสียอ่ามอลติฟายหรือว่าเนี่ยเนี่ยเด็ดสุดอังกอร์มีแค่นี้เลยธาตุไฟ
อืม
ไม่รู้ว่าอังกอร์จะเล่นกับ
ขนาด
Lupa ได้หรือเปล่า แต่ก็คงจะไม่ดีเท่าถังลี่แล้วแบนถ้าแบบมือใหม่จริงแบบเพิ่งสมัครมาเล่นวันนี้เลย รู้สึกว่าตู้มือใหม่จะสามารถเลือกได้เห็นในกลุ่ม
ชอคิปเปอร์เลือกได้
ใช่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 ชอคิปเปอร์อ่าแนะนำ
จะบอกว่าเห็นเป็นตัวก่อนแพทสองจุดศูนย์แล้วมันก็เลือกได้หมดเลยอยากเลือกอะไรก็กด
โหก่อนสองศูนย์เลยนะตัวเต็งสุดที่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 ผมคิดไว้ก็อย่างที่บอกว่าผมเป็นชอคิปเปอร์เพราะว่ามันแบกคอนเทนต์ดี
เออ
แล้วก็ buff โหดด้วย อ่า คุณคิดว่าแนะนำตัวไหนดี ถ้าแบบว่าเขาไม่ต้องการชอคิปเปอร์เป็น ดี พี เอส แทนเขา
อื
ขาด ดี พี เอส
มต้องขึ้นอยู่กับว่าเขาขาดอะไรในตอนแรกอะสมมุติว่าถ้าเกิดมีตัว ดี พี เอส ขึ้นต้นมาตอนแรกใช่ปะแบบไอ้พวกตัวถาวรมันใช้ได้หมดเลยไง
อืม
คือมันแล้วแต่คนจะเลือกจะใช้อะอยากได้ดาขาดอยากได้ damage ธาตุอะไรอะเอาไปเลยได้ได้หมดแหละไอ้เกมเวนเนี่ยมันสามารถเล่น
เล่นได้หมด
ได้ทุกตัวเลย
ขอให้คุณใจถึง
ใช่ก็คือมันแค่แบบเราอยากอยากได้อะไรก็เราเอาไปเลยแค่นี้เอง
นี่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 แค่สี่ดาวตัวนี้จบครับผม จบทุกคอนเทนต์
ไอ้สัตว์
อ่ะก่อนเปิดเรามาเอาทุน ทุนที่เขาเอ่อ จี เอ็ม สมทบทุนมาให้นะ นี่ผมเปิดกล่องของขวัญ ไม่กล่องของขวัญอีกกล่องจดหมาย
เออ
ได้มาอีกสิบโลครับผม ปรบมือปรบมือ
เนี่ยที่เหลือมันอะไรวะ
กรอบและที่เหลือก็เป็นสามร้อยเพชร
เพจ
อืมสามร้อยเพชรกับสอง energy อืม
ก็ปกตินี่
อ่า นี่หูหูดูเพชรดิสิ
ไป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 แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการ
อืม กูจะเสียเวลา
เสียแมว
อืม กูจะเสียเวลาก่อน
เจอ
เสียเวลาก่อน เดี๋ยวคลิปมันสั้นสั้นอ่ะเรามาดูการันตี
ไม่สั้นไปอะ
คือจะบอกว่าตู้นี้มีการันตี มีการันตีเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ให้มีไม่ให้มีไม่ให้มี
สามห้าโล เดี๋ยวนะ กูไปเปิดตู้ไหนมาวะ เอ่อ วันที่เจ็ดเดือนห้า
คุณ
วันที่เจ็ดเดือนที่แล้วนี่ตรงกับตู้ไหน อ๋อ น่าจะเป็น
เดือน
ผม ผม ผมน่าจะเปิดไอ้ตู้ครบรอบ แล้วผมเลือก เอ่อ เอ่อ จือใบด้าอะไรอะ เอ่อ เจ้อจือ เออ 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 เจ้อจือ ผมน่าจะไปปลดเจ้อจือแล้วอืม
แล้วก็หลุดไง
หลุดเป็น อ่า คาโคคาโคล่าโอเคตามนั้น
ไม่ มันคือคาคารอสไอ้เหี้ย
ไม่กังวลว่ามันจะหลุดเลยเว้ยแต่ผมกังวลว่าอาวุธมันจะมันจะลึก
ลึกไหม
ไม่กลัวหลุดอะอาวุธไม่หลุดอยู่แล้วแต่ลึกหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึงเพราะผมอยากเก็บเพชรไป
แต่คุณไปกดตัวก่อนมา
เออพูดได้ดีดีมากไป let's go
เริ่มต้นด้วยที่เราสิบโลกันนะครับผม
เออสิบโลถ้าสิบโลนี้ออกนี่
ตายไปอาวุธเลย
อืมโอเค อ่า อ่าเรามาลีลาดีกว่าไม่ลีลาละไป โอ้
ใครเขาลีลากัน
มาอีกแล้วเหรอ
ปกติดีนี่ไปสิบโลต่อไอ้น้อง
สิบโลต่อไปมา มา
แล้วกดต่อต่อไปครับ
โอเค
โอเคเอ้ย
ทอง คลิปนี้จะจบเร็วมาก
กูกำลังจะบอกกำลังจะบอกกำลังจะบอกว่ากดเล่าต่อไปกดอาวุธนะไอ้เหี้ย
เอ้ย
อะไรวะมาจากคำสาปอีกแล้วรับไม่ได้อะทำไมผมต้องเข้ามาในคลิปนี้ด้วยวะ
กูลากมาเองแหละ
ไม่น่าอยู่เลย ไม่น่าอยู่เลยเดี๋ยวเป็นหนีไปนอนดีกว่า
ไม่ให้นอนได้ปะวะ กูจะให้มึงโต้รุ่งเนี่ย
ไม่ได้
มา
ไม่ได้
เยอะโอเค
ไม่ได้
เอาละผมอย่างที่เห็น <laughs> ผมผิดการันตี
อืม
แต่ว่า อ่ะ แล้วกูก็ไม่น่าพูดตอน cutscene แม่งเอ้ยไม่สวยเลยไม่เป็นไรช่างมันมาผมเพชรหมื่นสองกับตู้อาวุธไทยมันจะไปก่อนกัน
ลึก เออไม่ใช่ลึกแน่นอนครับตรงนี้ผมเชื่อ
อืม อืมตู้อาวุธมันลึกอยู่แล้ว
แต่แต่แต่ผมจะพูดความเท็จครับยี่สิบโลครับ
เพชรได้เยอะเลย
จ้ะ
อยากจะประหยัดโลอยากจะประหยัดเพชรนะเพราะว่าตอนแรก อะตอนแรกเลยอยากจะเปิด Lupa ด้วย แต่ ดูไปดูมาหลังจากที่ดู เหมือน skill ต่างๆก็ เอ่อไม่มั่นใจว่า
ไอ้
ไอดีนี้จะไหวหรือเปล่าแบบเหมาะกับนางหรือเปล่า
ผม ผมไม่พูดพร่ำผมกดเลย
แน่จริงก็เอามือออกมาจากจอแล้วจับเมาส์กูแล้วกดดิ ฮะนี่แหละ
ได้ แล้วกูบุกบ้านมึงเดี๋ยวนี้แหละ
อย่าเลดบ้านกูนี่ เออโอ้โอ้ม่วงเหมือนเยี่ยวกู
ยัง
เอ้ยไอ้เนี่ยได้ปืนเชดดาชีสมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ม่วงไม่ว่าแต่ช่วยม่วงกว่านี้ได้ไหม
ทำไม
มันรู้สึกดีต่อใจ
อะไรวะ
อืม เอาละครับผมมาโอ้โห
อะไรเพื่อน
ยี่สิบโล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ไอ้กี้แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้กูพูดว่าอะไรนะแต่ผมจะพูดความเท็จครับยี่สิบโลครับสัตว์
หนังหมา
ไอ้เหี้ยสองรอบติดแล้วไอ้สัตว์แล้วก่อนหน้านี้กูพูดว่าอะไรต่อไปกดอาวุธนะอ่ะไอ้เหี้ยทองเข้าตู้ละครต่อมากูพูดความเท็จแป๊บยี่สิบโลเพื่อนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้
ก็ไม่รู้นะว่าคลิปนี้จะได้ออนเมื่อไหร่เพราะกว่ากูจะมาอัดก็ ตกดึกแล้วเนาะ เออกว่าจะตัดกว่าจะอะไรอ่าอาจจะตัดแบบไม่ใส่เอฟเฟกต์เงียบเลย เราจะเงียบทำไมมันไม่มี cutscene
เฮ้ยอะไร ยุอาจจะได้สองอันก็ได้จะไปรู้แต่ไม่มีทางหรอก
คิดยังไงการกด ตู้ต่อ
กดไปดิ
โอ้โห เสียววาบเสียววาบเพชรทั้งหมดของกู กำลังจะสูญสลาย
ไม่ ไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณหลุดคุณก็ได้การันตี
เฮ้ย เฮ้ยเพิ่งสังเกต ดูดู
อืม
ดูป้ายตัวละครตรงนี้นะ อ่าพอเปลี่ยนนี่เป็นร่างเต้นน้อย
อืม
นี่พอกดตรงนี้ตัวใหญ่ โอเคอันนี้ ลองมาทดสอบดวงกันนะถ้าออกสิบโลอีกนะ ผมจะทำมาม่ากินเองครับปกติผมใช้น้องทำ
อืม อ่ะฮะ
โอเคกูใช้น้องเหมือนเดิม
เออเออ
อ่าอุ้ย
อ่าผมให้อีกสัก รอบหนึ่ง
อีกสักรอบหนึ่งใช่ไหม ถ้ารอบนี้ออกทองคุณจ่ายไหมผมร้อยหนึ่ง
ใช่ผมให้อีกรอบหนึ่ง ฮะ
อืม
ฮะเดี๋ยวเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ยเกี่ยวอะไรกับกูเนี่ย
สาธุออกเถอะ เกี่ยวดิ โอ้โชคดีของคุณคุณไม่ต้องเสียตังค์ร้อยหนึ่ง
ไม่เกี่ยว โอ๊ยแต่ว่า จะอยู่ดีๆมาปล้นเงินผมคืออะไร
เออนั่นดิ แลกเลยอย่าลืมมาแลกตรงนี้นะจ๊ะเด็กๆไอดีคุณอะไร
พูดแล้วไปกดไอดีผมไป พูดแล้วไปกด
อืม
ไม่รู้ไปกดไอดีผมดีกว่าไป
ฟาร์มไม่ดี ฟาร์มต่อไปเปิด Lupa ดีกว่าของคุณนะ
A few minutes later.
โอเคไหนๆก็ได้ฟรีมาอีกเจ็ดโลมาเปิดเพิ่มดีกว่า ก็อย่ามาจีใจมันมากไป
หมด
มีแกไปเลยไปใจไปเลยใหญ่
เหมือนได้ว่ากดอีกสักสิบดิ
เออกดให้หมดไปดิ
ห่วย เออกดให้หมดไปเถอะนะคุณไม่ได้กด
เออ
Lupa แล้วคุณก็กดไปเถอะ
กด
ถ้ามันโชคดีก็ไปหลุดไง
อืมเก็บไว้นี่ดีกว่า ผมจะเปิด follower แล้ว follower มาแพทเท่าไหร่นะประมาณแพทสองจุดเจ็ดป่ะสองจุดหก สองจุดเจ็ด
ไม่รู้ปิดปิดหมด
หรือมันมา สองจุดห้า วะกูกูสิ้นเลยนะ
ดูปิดหมดไป
อ่าไปไปไป
คุณคุณคุณไงคุณก็มีเพจพออยู่แล้วนะ เออถ้าเกิดกดแล้วนี่ไม่ออกอะแล้วคุณก็หยุดกดใช่ไหมแล้วคุณก็ไปกดตอนตู้โพลว่ามาไง
เออ ฉลาดดีว่ะทำไม
เออ
ทำไมกูไม่ฉลาดอย่างนี้บ้างวะ
เอา ไหนวะ
เออนั่น
ถ้ากดที่ไม่ออกก็แค่คุณเอาที่เหลือไปกดที่นั่นต่อแค่นี้ แล้วกว่าหัวตู้จะมาตู้ตู้นี้มันเพิ่งมา
โอเค อืม เดี๋ยวนะเราเปิดมากี่โลแล้วนะ
นั่นดิกดไอ้นี่ได้ประวัติอะแต่ฉันไม่ได้ดูไงฉันฉันดูไม่ได้เพราะ
ประวัติมันดีเลยอะดิ
แกแชร์จอไม่เห็น
ประเด็นอะ
ไม่ฉันไม่เห็นแกเลยแต่คุณเป็นกดแรกในตู้เออเนี่ยอันนี้เลย
ระเบิดแร่ระเบิดตูด
ไม่คนแรกเนี่ยเออเนี่ย
นี่
คุณคนแรกมา อุ้ยเหี้ย อะไรวะน่ะ ไปคุณกดไปสิบใช่ไหมถ้าเกิด
เอาเลย เฮ้ยแต่แอบเสียดายอืม
ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ออกคุณหยุดเลยดีกว่า
มันเสพติดไปแล้วดิ
อย่ามาอยู่ให้อายเลย
โอเค
โอเคคุณไปให้พ้นเลยเหอะ สรุปคือคุณคุณเก็บไปให้ตู้นั้นอะ คือหมายถึงคุณไปลุ้นเลยแบบสิบ
โอ้ย
สิบโลยี่สิบโลต่อมาคุณไปลุ้นเอาว่าคุณจะหลุดไหมแค่นั้นเองอะในตู้นั้นที่คุณอยากได้
กี่โลแล้ววะ
แค่นั้นเอง
เดี๋ยวนะขาดอีกเท่าไหร่ ขาดขาดขาด มันไม่บอกเลยขาดเท่าไหร่เดี๋ยวนะคำนวณแป๊บนึง เออ
เอ่อ
พันหนึ่ง
ขาดอีกประมาณโลนึง โลสองโลอะทำไมอะ
ฟาร์มดิ
แล้วทำไมคุณไม่กดไอเนี้ย
ไม่กดอะไร
เอ่อแลกไอ ด้วยปากกาหลัง
หมดแล้วมั้ง
ทำไมคุณไม่แลก ลองไปดูก่อน
เออเดี๋ยวนะครับเดี๋ยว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  Stop right now เลย
ไหนล่ะ เออเลยหมดแล้วนี่หว่าโอเคเลย
เออก็ บอกว่าหมดแล้วไง
ไหนคุณก็กดแลกเป็นโลก่อนดีแล้วคุณจะได้รู้ว่าคุณขาดกี่โลไอเวง
โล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 ้
เหยสั่งเอ ย
โอเคพะ
เออคุณขาดอีกสามโลขอบคุณครับ
กดไปเลยไหม
กดไปได้ทีละโลทีละโลทีละโลก็ได้อ่ะเอาไปเอาไป
อ่าทีละโลอ่ามันเสพติดไปแล้วไง
เออคือคุณ
เฮ้ย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย ดูถ้าได้อะไร
cartethyia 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 cartethyia
เวอร์เดน่า
cartethyia cartethyia ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
風をまとう冠は
เอส หนึ่งเอ้ยเอ้ย
すでに大海原に沈んだ。この剣を呼び覚ましたのはあなたですか？
กูคิดถูกไหมเนี่ยที่กูยุให้มึงกดต่อเนี่ย
ถูกแหละ
騎士の物語、いよいよ新章開幕です。
เอ่อเอาแม่นี่ไปก่อน
強い相手を求めて、
เอ่อเอา เอาพี่เลี้ยงไปก่อน
できる限り
พี่เลี้ยง
みんなの助けになる よう頑張ります。
What the fuck
ครอบครัวลม ครอบครัวลมกด อืม เอามาก่อนโอ้โหเหี้ยอาวุธ
ใส่ดาบไปน้องก่อน
โอ้ย
分断と融合から生まれた力。
ภูมิใจจริงๆ Carlottia กับ
ผมผมผม
คาเมเลียผมก็ไม่
ผมไม่น่ายุให้
ผมก็ไม่ได้กดขนาดนี้นะ
ผมไม่น่ายุให้คุณแม่งกดเลยอะไรวะไอ้เหี้ย
อืม
โหผมโดนดูดดวงผมไม่น่ามาอยู่กับคุณเลยไปดีกว่า
บูดจวบเลยโอเคอย่าเพิ่งไปดิรอปิด
ไอ้เหี้ยเอ้ย
อือหือความสวยงามของดาบ ตัวละครช่างมันดาบสวยกว่า
แต่คุณ
วันนี้ก็หมดไปเยอะพอสมควรนะนะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
มันนะ
subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะท่านผู้ชมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องแมวเป้าเดี๋ยวเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เอ๊ะพอมีบึงมานี่กูรู้สึกพูดคล่องกว่าเดิมขอบคุณมากขอบคุณมากไม่รู้เหมือนกันโอเคสำหรับวันนี้
ทำไมวะ ทำไมคล่องวะ
บ๊ายบายครับผม